ไปแบบตกแต่งร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็ยังได้เลยนะยังสวยเลย ราคาก็ตามนี้เลย พูดคุยราคาได้เปลี่ยนกันได้นะครับ J
นี่มาใหม่ สวย อิดิเกตอิดิเกต
Integrate Amplify
สวยหน้าสวยมากนี่มาใหม่ สวย อิดิเกตอิดิเกต
Integrate Amplify
สวยหน้าสวยมาก
พูดคุยนี่ตามป้ายเลยเฮียใจดี ย้ำนะย้ำนะเบอร์โทร 0897806126 0877069243 นะ เนี่ย Onkyo DN3X นะครับผม 70 วัตต์ 8 โอห์ม
โอเคกลับแล้วเนี่ย ครับผม ได้ ในลำโพงเนี้ย ผมแอมก็เยอะนะ HDMI อะไรพวกนี้เอาไหม
นี่ก็จะเป็น Kenwood ครับผม
AVR
ฮานา
S7 ผมมี31
โซนี่ Pioneer ด้านล่างก็จะเป็นวินเทจหน่อย Pioneer นะครับผม
31 ต่อลำโพงได้สองคู่ตรงนี้ว่า ผมปิด
สั้นซุยโอ้นี่สั้นซุย
ได้มาเมื่อ จานบินก็
MRZ ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ ถ้าผิดถูกประการใดต้องขอวิกเตอร์นะครับผมโซนี่ วินเทจนะอันนี้มีข้างหลังด้วยนะครับผม นี่ อันนี้ทางหลังข้างหลังวิกเตอร์เลย เน้นย้ำนะ มาดูด้วยตัวตัวเองเลยหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ แคปหน้าจอ ทดสอบ พูดคุย ตัดส่งได้เลย นี่นะครับผม ยี่ห้อมองไม่เห็น เป็น tower นะครับผม Denon Denon นะครับผม Denon Tower SC TM 730 730นะครับ อันนี้ 2.1 Creative Sony Kenwood นะ Denon นะครับผม Sony นี่แพ็คอย่างดีเลย ยังสวยเลยยังรู้เลย
เราเล่นในนี้ป่ะ เราเล่นโซโลป่ะ
นี่แค่ อันนี้14 นาทีแล้วนะแค่เดินดูอย่างเดียวนะครับ คิดดูว่าถ้าเกิดลองจะแบบ ขนาดไหนนะ นี่มาด้านหลังนี้ข้างหลังนี้ยังมีอีกนะเนี่ย อันนี้ราคาไม่แพง นะครับผมราคา หลักร้อยหลักร้อยนะครับหลักร้อยถึงหลักพัน ถ้าตัวไหนสภาพดีหน่อยคุณภาพเสียงดีหน่อยก็ อาจจะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผม ราคาพูดคุยราคาต่อรองกันได้นะครับ พูดถึงว่าลำโพงพวกนี้มันจะช่วงนี้จะหายากนิดหนึ่งนะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเรียกอะไร ของมันเข้ามาไม่ได้นะ ของเข้าไม่ได้ หายากนะ ลำโพงพวกนี้ครับ บางที่อ่ะที่ผมเคยไปถ่ายไม่มีของเลยนะครับผมอันนี้เยอะมาก อันนี้เยอะมากนะครับผม นี่เป็นร็อกเป็นร็อกเป็นร็อกเลย นี่ลำโพงพวกนี้ 2.1 ลำโพง คอมพิวเตอร์ นี่วิกเตอร์ สมมุติว่าเราอยากแก้ไขยังไงเอาไป เนี่ยเรามาดูที่นี่ได้นะครับ อันนี้ร็อกนี้ไปแล้วนะครับ นี่ลำโพงเล็กๆ100ถึง ปลายๆเกือบพัน หรือว่า ดีหน่อยก็พันกว่าบาทนะครับผมหลักพันนะครับผม อย่างนี้ไอว่านะ ไอว่าไพโอเนีย ดอกยังสวยเลยนะ
อังกฤษเลย
ไอว่า อันนี้เราดูกันลำโพงไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นเราพาไปดูอย่างอื่นก่อน
โอ้ย7,500ผมค่าส่ง
ไพโอเนีย นี่ไพโอเนียไอว่าไพโอเนีย
นะครับ33,000เขาบอกว่าไงรุ่นเก่า
ไพโอเนีย
จะเสียงดีกว่าที่เป็นไอซี ถ้าขยายจะเป็นจานบิน เสียงหวาน
ออนเกียวนะนี่ ดูได้เลยนะครับ
ทำนาอะไรเงี้ยพวกมาร้านซันซุยเงี้ยที่เป็นจานบินโอ้ยคนรุ่นเก่าก็เล่นเสียงมันหวาน
แคปหน้าจอเรามาพูดคุยราคา
อะไรเงี้ย
ยามาฮ่า ยามาฮ่ายังสวยนะครับ ตัวนี้นะ นี่วิกเตอร์นะครับผม จูเนอร์เทคนิคนะครับ นี่วินเทจได้เลยซื้อไปแบบตกแต่งร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็ยังได้เลยนะยังสวยเลย นี่นะครับผมนี่นะครับ ราคาก็ตามนี้เลย พูดคุยราคาได้เปลี่ยนกันได้นะครับ JVC นะครับ โซนี่โอ้ดิดอกนี้เหมือนรถยนต์เลยนะ
เขารู้เปล่าว่าเราถ่าย
ครับผม
เขารู้เปล่าว่าเราถ่ายที่ไหน
ได้ผมเดี๋ยวผมไป ผมเดี๋ยวผมแปะคลิปให้แปะรายละเอียดให้เบอร์โทรรายละเอียด ให้ดู
นี่มาใหม่ สวย อินดิเกตอินดิเกต
Integrate
อ๋อ
Amplify
สวยหน้าสวยมาก หน้าสวยมาก
ครับผม สงวนราคาตัวอยู่ที่เท่าไหร่ปะ
โอ้ราคาหลักพัน
ที่นี่เขาไม่ขายแพง ขายแพงเดี๋ยวคนอื่นเขาว่าหาว่าเราขายแพงนะที่ตรงนี้ บอกได้เลยผมเป็นลูกค้าประจำของที่นี่อยู่แล้วผมมาซื้ออยู่แล้วนะครับผมราคา
ราคาต่อรองได้
พูดคุยนี่ตามป้ายเลยเฮียใจดี นะครับนี่ยังสวยเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ ยังไม่หมดนะอันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ซันซุย ตัวนี้สวยครับผม สติกเกอร์นี่เลือกได้เลย A B C A B นี่ ซันซุย Integrate นะ A U D 607 F Extra นะครับผม สามารถปรับรายละเอียดได้ นะครับ balance นะครับผมสามารถปรับรายละเอียดกันได้นะครับผม มีของเยอะจัดหนักจัดเต็มเลย เราก็อยากให้มาดูมาชมกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินมาจากข้างหน้าร้านเลยมันอยู่ตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับผม นี่มาดูข้างหลัง ไม่ใช่ว่ามีแค่ลำโพงอย่างเดียวนะที่นี่ นี่ยังมี ลอก รอก ไม้ก๊อฟ นี่หน้าร้านนี่หน้าร้านอยู่ตรงไหนนี่ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับเลยเปิดตลอดเลย ข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่า เซรามิก นี่นะครับนี่นะครับ สินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ 0897806126 0877069243 นะ เน่เน่เน่ รับบัตรเครดิตด้วย